สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steal a Brainrot นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 6 ธันวาคมเป็นวันอัปเดตใหญ่ของวันคริสต์มาสนั่นเองซึ่งภายในวันนี้นะครับเปิดมาแล้วก็ได้เจ้าตาลาเล่ตาลาล่าบวกกับเจ้ากวางเรียนเดียหรือว่าเรียนเดย์ผมไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงเอาเป็นว่าเป็นเจ้าตาลาเล่ตาลาล่าที่มีผสมกับเจ้ากวางคริสต์มาสนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับแซมมี่ยังเพิ่มตู้ machine ที่เราสามารถหาตัวละครต่างๆเพื่อมาผสมเป็นตัว rare ได้อีกด้วยซึ่งมีจำนวนแค่ 500,000 ตัวและสิ่งที่ว้าวที่สุดในอัปเดตครั้งนี้นั่นก็คือเครื่อง machine ที่เราสามารถเอาตัวอะไรก็ได้นะครับมาผสมเป็นตัว rare หรือว่าตัวหายากนั่นเองระหว่างรอเรามาเสี่ยงโชคกันอีกสักตา2ตาแล้วกันแต่สุดท้ายก็เกลือเหมือนเดิมนั่นเองครับส่วนขั้นตอนการใช้เครื่อง machine ก็ไม่ได้ยากครับทุกคนเพียงแค่คุณเอาตัวอะไรก็ได้นะครับมายัดเข้าไปในเครื่องนี้มันก็จะรวมมาให้นะครับถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นตัวหายากก็จะยิ่งได้ตัว rare ขึ้นมานั่นเองแต่ถ้าเป็นตัวหาง่ายหน่อยเราก็จะได้ระดับกากครับเอาล่ะพอเครื่องนี้อัปเดตเข้ามาผมก็ไม่รอช้าที่จะเอาตัวละครต่างๆไปลองใส่เครื่องนี้ดูเพื่อที่จะหวังว่าจะได้ตัว rare หรือว่าตัวดีๆนั่นเองครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าที่ขึ้นมาตามนี้ก็ประมาณนี้เลยผมก็ไม่รู้นะครับว่าหายากหรือเปล่านะครับใครจะได้ตัวอะไรบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แล้วกันระหว่างที่ผมเอาตัวละครยัดเครื่องเข้าไปนะครับทุกคนมันจะต้องรออีกประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แซมมี่แจก lucky block เข้ามาแบบรัวๆเลยผมก็ต้องรีบเก็บแล้วก็รีบเปิดให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าบ้านผมมีจำนวนจำกัดนั่นเองเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับผมก็ไปรีบกวาดซื้อ lucky block ทั้งหมดนะครับเพื่อหวังจะมาเปิดได้ตัว rare นั่นเองแต่สิ่งสุดท้ายที่ผมได้มานั่นก็คือ แน่นอนครับทุกคนคงเดาไม่ยากหรอกมันก็น่าจะเป็นเกลือ ไม่หมาก็แมวหรือไม่ก็ไอ้เจ้าปลาตีนตัวนี้นั่นเองหลังจากที่ผมเปิด lucky block จนหมดแล้วนะครับทุกคนรอไม่นานมันก็มีเจ้าตาลาเล่ตาลาล่าบวกกับกวางเรนเดียร์มาอีกหนึ่งตัวนั่นเองซึ่งผมคิดไว้แล้วล่ะว่าผมจะเอามันมายัดเครื่องเพราะเราได้ซ้ำมาแล้วรอไปอีกแป๊บนึงเครื่อง machine แล้วก็สำเร็จแล้วครับทุกคนแล้วตัวที่ผมได้ขึ้นมาตัวแรกนั่นก็คือเจ้ารถถังบวกกับตัวอะไรไม่รู้โง่ๆกำลังขี่รถถังอยู่แล้วรอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแซมมี่ก็มาดีดนิ้วเพิ่มสถานะให้เราแบบเบิ่มๆเพื่อหวังว่าเราจะได้ตัวดีผมก็รอไปเพราะว่าช่วงนี้แซมมี่เขาได้บวกโชคขึ้นมาอีก 50% ด้วยและการคาดหวังครั้งนี้ของผมก็ไม่ผิดหวังนะครับทุกคนเพราะผมได้ตัวใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าบาเลริน่าที่เป็นเอลฟ์นั่นเองครับทุกคนและที่สำคัญมันติดสถานะให้ผมถึง2สถานะด้วยอันแรกเป็นบราซิลส่วนอีกอันหนึ่งเหมือนจะเป็นเบลอมั้งแค่นี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าได้กลิ่นของความที่แบบไม่เกลือละจากหลายๆ EP ที่ผ่านมาผมค่อนข้างที่จะเกลือมากกับการรอของที่ดีๆจากแซมมี่ครับเอาล่ะแล้วเวลาที่เหลืออยู่แล้วก็เป็นเวลาที่ผมจะต้องรอของดีเราจะมาเปิด lucky block ทั้งหมดที่ผมได้ไปกวาดซื้อกันมาว่าผมจะได้ตัวดีๆบ้างหรือเปล่าและในครั้งนี้มันก็ไม่ผิดครับผมได้ตัวโง่ๆทั้งนั้นเลยแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของผมเท่าไหร่นะครับเพราะผมได้ตัวโง่มาผมก็แค่เอาพวกมันมายัดตู้เพื่อหวังจะได้ตัวที่ดีขึ้นนั่นเองและแน่นอนครับบักแซมมี่มันก็เล่นผมอีกแล้วในระหว่างที่ผมเอาตัวละครกากๆมายัดตู้เพื่อหวังจะได้ตัวดีแซมมี่ก็ดันแจก lucky block มาอีกเบิ่มๆทำให้ผมต้องวิ่งไปวิ่งมาแบบหัวหมุนเลยทีเดียวหลังจากที่ผมกวาดซื้อแล้วก็เอาตัวละครไปยัดตู้เป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเปิดดูครับว่าเราจะได้ตัวดีๆมาอีกตัวหรือเปล่าและแน่นอนครับครั้งนี้ทำให้ผมภูมิใจเป็นอย่างมากเพราะตัวที่ผมได้นั่นก็คือของโง่ๆอีกเช่นเคยและผมก็ลงมาซื้อ lucky block เพิ่มเติมครับทุกคน ไม่ต้องคาดหวังกันหรอกว่าผมจะได้อะไรดีๆขนาดกงล้อตรงเนี้ยแม่งก็ได้แต่เงินไม่เคยได้อะไรดีๆเลยหลังจากที่เราได้ขยะมาเต็มบ้านก็ต้องมาเคลียร์กันหน่อยนะครับทุกคนและสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะว่าผมดันตาฝาดพลาดไปหนึ่งตัวเพราะว่าในนั้นมันมีตัวดีๆอยู่นั่นก็คือเจ้าจ๊อบจ๊อบจ๊อบที่เป็นอยู่3ตัวนั่นเองไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับแต่ตอนแรกผมไม่เห็นมันไม่รู้ว่าพลาดไปได้ไงหลังจากที่เรารอไปได้ไม่นานนะครับทุกคนเครื่อง machine เราก็สำเร็จอีกแล้วนะครับเราก็มาเปิดดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร แน่นอนครับรอบนี้ดวงเข้าข้างผมครับได้ตัวใหม่มานั่นก็คือเจ้าวัว secret นั่นเองซึ่งไอตัวนี้โอกาสออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปและในช่วงนี้นะครับบักแซมมี่ก็แจก lucky block กันแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนและสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นกับผมอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเจ้ามาเตโยซานต้ามานั่นเองครับทุกคนซึ่งไอเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัว secret ที่หายากมากๆนะครับในช่วงนี้แต่ว่าแซมมี่เขาเอามาแจกฟรีๆนั่นเองและระหว่างที่เรารอตัวอื่นนะครับเราก็มาเปิดเจ้า lucky block รอและสิ่งที่ผมได้เจอนั่นก็คือ Six Seven นั่นเองครับซึ่งเป็นตัวที่หายากอีกตัวหนึ่งนะครับถือว่าวันนี้ผมบอกเลยว่าได้ของดีๆทั้งนั้นส่วนตัวไม่ดีผมก็เอาไปยัดเข้า machine เพื่อหวังจะได้ตัวดีขึ้นและหลังจากนั้นรออีกไม่เกิน5นาทีนะครับแซมมี่ก็แจกตัวละครใหม่ๆแล้วก็ตัวละครแบบ secret แบบเบิ่มๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้หรือว่าไอ้เจ้าตุงตุงตุงนั่นเองบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้แซมมี่เขาไม่ได้พูดเล่นจริงๆครับที่บอกว่าเราจะแจกแบบเบิ่มๆแล้วก็ได้ตัวละครแบบ rare ๆทั้งนั้นเลยโอเคหลังจากนี้ผมยังไม่ท้อกับไอ้เครื่อง machine นี้นะครับเพราะว่าผมหวังว่าจะได้ไอ้เจ้า 6% หรือว่า 8% นั่นเองก็พยายามหาตัวดีๆมายัดเครื่อง machine และทำได้แค่ภาวนาว่าผมจะต้องได้มันแน่นอนช่วงนี้ก็จะรอเครื่อง machine จนกว่ามันจะใช้ได้นะครับทุกคนและในช่วงนี้แซมมี่ก็ได้แจกตัว secret ไปอีกมากมายเลยและหลังจากที่ผมรอไม่นานนะครับเจ้าเครื่อง machine ก็ใช้งานได้แล้วมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรแน่นอน ได้เจ้าวัวอีกแล้ว ตัวซ้ำนั่นเองผมเอามันมาเข้าเครื่องแน่ๆรอบหน้ายังไงผมก็ยัดแม่งเข้าเครื่องแน่นอนไม่ต้องห่วงไป กลับเข้าเครื่องแกไปซะแล้วก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นการ snap ครั้งสุดท้ายของแซมมี่นะครับมาหวังกันว่าเราจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็ทำการหยิบเจ้าวัวแล้วก็อีกหลายๆตัวเอามาเข้าเครื่อง machine หวังว่าจะได้ตัวดีๆและพอเปิดอีกครั้งก็ได้ ไอ้วัวโง่ๆตัวเดิมเลย กูทำไปเพื่ออะไรเอาล่ะในเมื่อไหนๆสุ่มวัวได้วัวงั้นเราเอาวัวไปสุ่มอีกรอบนึงเพื่อหวังจะได้วัวอีกรอบ ไม่น่าใช่ขอให้ได้ตัวดีๆแล้วกันเอาละครับในช่วงส่งท้ายนี้แซมมี่ก็ทำการแจก lucky block มาแอบเบิ่มๆแบบรัวๆอีกแล้วนะครับซึ่งบ้านกูเต็มอีกแล้วไงก็ต้องรีบไปเคลียร์แล้วก็เอามาเปิดซึ่งสิ่งที่ได้มันก็ทำให้ผมเกินคาดอีกแล้วเพราะทั้งหมดมันมีอยู่4กล่องผมเปิดได้แต่เชี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่ความหวังของผมก็ยังมีกล่องสุดท้ายครับแล้วมันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆเพราะตัวที่ผมได้นั่นก็คือเจ้าแมลงสาบจิ๋ว3ตัวนั่นเองเอาล่ะหลังจากนั้นเราก็มาเคลียร์ขยะในสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับทุกคนแล้วก็มาเปิด lucky block กล่องสุดท้ายที่ผมได้เก็บมานั่นเองทุกคนคิดว่าผมได้อะไรครับ คิดว่าอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกแน่นอน ไอหมาโง่นั่นเองเอาล่ะจากตอนแรกที่ผมคิดว่าแซมมี่จะ snap เป็นครั้งสุดท้ายนะครับแซมมี่ก็บอกว่าโอเคเนี่ย last time ของแท้แล้วเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วและ lucky block ก็มาอีกเบิ่มๆเลยผมก็เอามาเปิดอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแต่ว่าในรอบนี้มีเจ้าพายเรือมาด้วยนั่นเองจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่ผมอยากได้เลยนะครับแต่เห็นว่ามันเป็นอัปเดตที่ใกล้จะหมดเวลาแล้วก็เลยเอาเจ้าเหรียญโง่ๆเนี่ยเอาไปตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็มาเปิดเครื่อง machine ของเราต่อแล้วสิ่งที่เราได้นั่นก็คือ วัวอีกแล้ว วัวอีกแล้วกูจะเปิดฟาร์มโคอยู่แล้วแม่งตอนเนี้ย เอาละครับทุกคนส่งท้ายแบบท้าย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 จริงๆนะครับก็คือเจ้าจอบจอบจอบซาฮูที่เป็นติด diamond มานั่นเองซึ่งมึงจะมาทำไม มาเพื่อ เอาล่ะเรามาสรุปอีเวนต์ทั้งหมดนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับตัวแรกจะเป็นเจ้าวัว Six Seven แล้วก็ไอ้เจ้ารูปทรงที่เหมือนแก้วน้ำกระติกน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนแล้วเจ้าต้องขี่รถถังหน้าโง่เจ้าปลาฉลามเรนเดียร์สีทองที่เราได้มานั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันว่าเราได้อะไรบ้างก็จะมีเจ้าแมลงสาบเจ้าวัว เจ้าเอลฟ์ที่เป็นบาเลริน่านะครับมาเตโยซานตาคลอสแล้วก็เป็นเจ้าฉลามที่เป็นเรียนเดียที่ติด ทำไมลิ้นมันเป็นอะไรกันเรียนเดียเรียนเดียวะเนี่ยโอเคทุกคนปะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์ชั้นบนกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างในชั้นบนผมบอกเลยว่ารอบนี้เราไม่เกลือนะเราได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย มาชั้นบนก็จะเป็นเจ้า เอลฟ์แล้วก็เป็นเจ้าจ็อบจ็อบจ็อบนะครับแมลงสาบจิ๋ว3ตัวนะครับแล้วก็จ็อบจ็อบจิ๋ว3ตัวนั่นเองนะครับทุกคนถือว่าเป็นอีเวนต์คริสต์มาสที่เราไม่เกลือแล้วได้ของมาแบบเบิ่มๆเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของครั้งนี้แล้วก็ไม่ได้เข้ามาในอัปเดตนะครับเพียงแค่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ผมจะสุ่มมาจากคอมเมนต์นะครับว่าใครจะเป็นคนได้นะครับในคลิปนี้จะมีรางวัลทั้งหมด6รางวัลซึ่งคนจะได้ก็มี6คนนั่นเอง ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปผมขอฝากดีๆไว้กับร้าน FZ Shop
และถ้าหากว่าคุณกำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูกแล้วก็ต้องร้านนี้เลย FZ Shop เพราะนอกจากเติม Robux และ game pass ราคาถูกแล้วก็ภายในร้านยังมีสินค้าและบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวละครจาก Steal a Brainrot กล่อง Lucky Block และตัว Secret อีกมากมาย ทาง FZ Shop ก็มีให้คุณซื้อไปได้เลย และนอกจาก Steal a Brainrot ก็ยังมีอีกหลายๆเกมที่ผมไม่ได้พูดถึงไป ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden ที่คุณสามารถเข้าไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้โดยไม่ต้องหาเองอีกต่อไป หรือไม่ว่าจะเป็น 99 คืนที่มีของหลากหลายให้คุณได้เลือกซื้อและสำหรับสายที่ไม่อยากฟาร์มเองภายในร้านยังมีระบบจ้างฟาร์มอีกด้วยและนอกจากนั้นยังมี ID ไก่ตันและอีกหลายๆอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงไปแต่ถ้าคุณตามหาร้านที่มั่นคงและเชื่อถือได้และรับจบเรื่อง Roblox FZ Shop ร้านเติม Robux ที่ผมไว้ใจ